สิบ อันดับเมืองร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก สิบ เมืองร้างที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่อันรุ่งเรือง เต็มไปด้วยผู้คนและธุรกิจมากมาย แต่ด้วยสาเหตุบางประการที่ทำให้เมืองเหล่านี้กลายเป็นเมืองร้าง อันดับ สิบ Abandoned Resort Town of Yashima Japan เมืองยาชิมะอยู่ในเขตพื้นที่ราบสูงของของเกาะแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขณะที่เศรษฐกิจของญี่ปุ่นอยู่ในจุดที่สูงสุด นักลงทุนต่างพากันมาสร้างรีสอร์ทขนาดใหญ่ที่นี่ ทะเมโฮ เกาะเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยรีสอร์ทที่พักถึงหกแห่งและร้านค้าต่างๆมากมาย แต่ในที่สุดก็มาถึงจุดพลิกผันเมื่อนักลงทุนล้มละลายเพราะไม่สามารถดึงลูกค้าต่างชาติไว้ได้ หมู่บ้านจึงถูกปิดตัวลงและทิ้งทุกอย่างไว้ ไม่ว่าจะเป็นของในร้านค้าเฟอร์นิเจอร์และเศษซากต่างๆไว้มากมายอันดับ เก้า Abandoned War Torn City of Agdam Azerbaijan หนึ่งในเมืองของอาเซอร์ไบจานที่มีความหนาแน่นของประชากรและความเจริญรุ่งเรือง โดยการยึดครองของชาวอาร์เมเนียน แต่ในที่สุดก็ไม่พ้นที่จะต้องกลายเป็นเมืองร้าง เพราะพิษจากสงครามปัจจุบันยังมีนักผจญภัยทั้งหลายคอยเข้าไปเก็บภาพสิ่งที่เหลือของชาวเมืองนี้ก่อนที่จะไม่มีใครได้เห็นมันอีก อันดับ แปด Abandoned Flooded City of Quabbin, Massachusetts อ่างเก็บน้ำควอบบินเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแมสซาชูเซตส์บริเวณนี้ยังประกอบด้วยเมืองเล็กๆอีกสี่เมืองและยังมีถนนรางรถไฟอาคารสาธารณะอนุสาวรีย์และหลุมศพซึ่งเคยถูกน้ำท่วมอย่างหนักอันดับ เจ็ด Abandoned Town of Centralia, Pennsylvania ส่วนเมืองนี้ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายเช่นมีกลุ่มควันแก๊สพุ่งขึ้นมาบนทางหลวง อุณหภูมิน้ำที่สูงผิดปกติเลยทำให้ชาวเมืองค่อยๆอพยพออกไปอันดับ หก Abandoned Gulag Concentration Camp ค่ายกักกันกูลากตั้งอยู่ในประเทศรัสเซีย คาดว่าน่าจะอยู่ในสมัยของนายพลสตาลิน ที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นที่สำหรับปฏิบัติงานและคุมขังนักโทษและมีซากของคนตายเกลื่อนไปหมด นั่นแหละครับเหตุผลที่ทำให้มันร้างในปัจจุบัน ใครจะไปอยู่ล่ะ อันดับ ห้า Abandoned Area of Varosha Cyprus แต่เดิมพื้นที่แห่งนี้มักจะมีปัญหาความขัดแย้งกันระหว่างประเทศ เดิมใช้ชื่อเรียกว่าฟามากุสตาและถูกสร้างเป็นรีสอร์ทสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตุรกีได้บุกรุกและอ้างสิทธิพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นของตัวเอง และได้สร้างรั้วติดป้ายคำเตือนต่างๆโดยรอบ แต่หลังจากนั้นพื้นที่ก็ไม่ได้ถูกใช้งานอะไรเลย จนปล่อยให้ร้างและทรุดโทรมลองอ อันดับ สี่ Abandoned Desert Ghost Town of Kolmanskop Africa โคแมนสคอปเมืองร้างที่อยู่ในทวีปแอฟริกาที่เต็มไปด้วยซากสถาปัตยกรรม สไตล์เยอรมันลักษณะเมืองคล้ายประเทศเยอรมัน ที่นี่มีโรงพยาบาลโรงเรียนสถานีไฟฟ้าโรงหนังและยังมีคาสิโนอีกด้วย ที่นี่เคยเป็นแหล่งค้าเพชรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในแอฟริกาด้วย แต่หลังจากตลาดเพชรแห่งนี้เกิดประสบปัญหาบางอย่าง ชาวเมืองก็ต่างพากันอพยพออกไปทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งความเจริญที่ตกอยู่ภายใต้ผืนทรายเท่านั้น อันดับ สาม Abandoned Island City of Hashima Japan เกาะฮาชิมะอยู่ห่างจากเมืองนากาซากิประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ทุกวันนี้เป็นเกาะร้างไม่มีใครอยู่อาศัย ในญี่ปุ่นมีเกาะประมาณ ห้าร้อยห้า แห่งที่ไม่มีผู้อยู่อาศัย ทั้งที่ครั้งหนึ่งระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เกาะ ฮาชิมะเป็นเกาะที่มีคนอยู่อาศัยหนาแน่นที่สุดคือ แปดร้อยสามสิบห้า คนต่อ หนึ่ง เฮกตาร์ มิตซูบิชิบริษัทชื่อดังของญี่ปุ่นซื้อเกาะแห่งนี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เพื่อจัดทำโครงการที่จะขุดเอาถ่านหินจากใต้ทะเลขึ้นมาใช้ มีการสร้างตึกคอนกรีตขนาดใหญ่และที่พักสำหรับคนงานบนเกาะและกำแพงสูงเพื่อป้องกันพายุไต้ฝุ่น แต่พอย่างเข้าทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ น้ำมันเข้ามามีบทบาทแทนถ่านหิน ทำให้เหมืองถ่านหินทยอยปิดตัวลงเรื่อยๆรวมถึงเหมืองถ่านหินบนเกาะฮาชิมะด้วยในที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มิตซูบิชิประกาศปิดเหมืองบนเกาะนี้อย่างเป็นทางการ ผู้คนบนเกาะซึ่งล้วนเป็นพนักงานของมิตซูบิชิและครอบครัวของพนักงานเหล่านี้ถูกอพยพจากเกาะ ทำให้เกาะฮาชิมะเปลี่ยนสภาพจากเกาะที่เคยมีผู้อยู่อาศัยอย่างหนาแน่นกลายเป็นเกาะร้างในพริบตา เกาะฮาชิมะก็เลยถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโกสไอแลนด์ปัจจุบันมิตซูบิชิ ยังคงไม่อนุญาตให้ใครก็ตามขึ้นไปบนเกาะแห่งนี้ อันดับสอง Abandoned City and Commune of Oradour France ในช่วงจุดเดือดของสงครามโลกครั้งที่สอง จากคำบอกเล่าของนายทหารเยอรมันผู้หนึ่งว่า นี่เป็นผลพวงจากความโหดร้ายในการสังหารหมู่ เด็กๆและผู้หญิงถูกต้อนราวกับฝูงแกะเข้าไปในโบสถ์และถูกเผาทั้งเป็น ส่วนผู้ชายก็ถูกทรมานด้วยการยิงที่ขาให้ตายอย่างช้าๆในโรงนาปัจจุบันซากของเมืองเก่ายังคงมีให้เห็นอยู่ในความทรงจำของวันที่โหดร้าย และชาวเมืองออราดัสได้ย้ายถิ่นฐานของตนไปยังเมืองใกล้ๆ คงเหลือไว้แต่เพียงซากความทรงจำที่แสนเจ็บปวด อันดับหนึ่ง Abandoned Medieval Town of Balestrino, Italy ปัจจุบันจะพบเห็นปราสาทที่อยู่ส่วนบนสุดของเมืองและซากกำแพงเมืองที่ยาวเหยียดตลอดจนต้นมะกอกที่เรียงรายกันโดยรอบถือได้ว่าเป็นเมืองที่สวยงามแห่งหนึ่ง ส่วนเหตุที่ต้องกลายเป็นเมืองร้างปราศจากผู้คน เป็นเพราะเหตุจากแผ่นดินไหวนั่นเอง